อะไรครับ คนไหนฆ่าวันนี้
สบายเลยผม
ผู้ได้ทาน
มาเตรียมเลยนะ
ยาถูก
เตะแน่นอนกว่าใช้ว่ายืน
1-0 เอาเหรอเอาคนนี้ไปเห็นยังกับเพิ่นนั่งซะแล้วแล้ว
ช่วยรับลูกเสิร์ฟอย่างเดียว
ที่เขาไม่เห็นยัง
เองอ่ะพี่เบ๊ก
ยืม
เขาอยู่คนเดียวอ่ะ แค่มันไม่ค่อยชัวร์
ใจเย็น สวยงาม
เสียเองอ่ะ มาแค่นี้มาแค่นี้
ให้เทพป้องมาแล้วพี่
โอ้ยมา
มาใส่เลย
ตั้งแต่เตะแล้วก็มาตัวสบายไปนี่แหละ
คนเดียว
เขาว่า
ลุก
สบายสุดเลยนี่
เดี๋ยวกรรมการไปว่า
ยังเลย
ยืนประดับก่อนเดี๋ยวกรรมการมาเฝ้า
เฮ้ยเขาว่าให้เขาไม่ได้คอนเนี่ยตัวเขาเสิร์ฟอ่ะ
อ๋อยืนอยู่เนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่ไม่ต้องถูกลูก
ห้ามถูกไปเก็บได้ยัง
ถูกแต่ลูกแรก
หอดมวยสิเด้อ
เออ
ช่วยรับลูกเสิร์ฟเฉยๆ แล้ว
มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยผม
เขาว่าเมื่ออยู่เดียวตัวสบายกูโม่เลย
ไอ้จมเทพ ทำไมจมจบ
ไปแม่ลงไปบานลงไป
มาทำงานที่
เทพจบ
พี่ก็ต้องเสิร์ฟไปหามันอ่ะมันถึงจะมีประโยชน์
นรกเป็นอะไรมันก็ไม่รู้ดิเทพมาจบมันจบนะ
ไอ้นี่ไง พื้นที่
เฮ้ยเข้าป่าแล้ว
อ๋อเปิดได้ลูกเดียวแล้วก็แล่นออกทางสนามอ่ะ อ๋อเพิ่นอยากเล่นสองลูกเพิ่นเลยเตะออก
เขาก็ยืดขาก่อนนะยืดขาสุดกับตัวเขาเนี่ยอันไปยืดขาบนสุดดึงห่อเนี่ยเตะไปลงออก ที่ต่ำที่สูงยืดขาสุดแต่มีที่ลงสูง
2-4
เสิร์ฟเลยครับ
ลงกับผู้หญิงหนักเป็นห่อขา
2-4
เฮ้ย2-4พี่คุณเรียนได้ไหม
ไม่ได้แล้วจับไปแล้ว ไม่ดูแต้มอีก
ไอ้ห่ากูโง่จัด โอ้ยแต้ม2-4วายชิบหายเลย
ดู เห็นไหมคนเดียว
ไม่ใช่ครับตายเกิน
แม่ทำให้พี่เบสครับ ไอ้เทียมันยกไม่ได้
ผมไม่ได้
คนเดียวนี่พี่เบสเฉียวฉีกซ้ายฉีกขวากิน
เนี่ยถ้าเสิร์ฟกินหลังเนี่ยคนฆ่าเนี่ย
โอ้ยเสียเองนะ
เสียเองเลย
ใจเย็นครับใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ลูกมันง่ายเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขามันเดหา
หวานเลย
เอาได้แล้วเนี่ย
4 6
ยังมวยปั้มเลยเข้ามาแท็กทีม
ดีนี่อยู่ด้วย
โอ้ย
อย่าตกใจเล่นง่ายๆเอาเลย
ลูกง่ายๆสองลูก
ตกใจเองวะเนี่ย
ไม่เสียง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 นะเสียงครับเสียง
มันหาเกียงกันเนาะ
7 4
เอา
ติดอีก
ตั้งซ้ายเตะขวา
เราต้องไปเคลียร์กันหน่อยสิ
มีเสียงอะไรมีเสียงหน่อยปล่อยปล่อย
กูโคตรหนักเลย
ออกเลยครับออกเลยครับไม่มีคนแล้ว
<laughs>
ออกเลยออกเลยห้ามแตะ
เข้าไปเขาก็ไม่เสียมา
ไอ้เหี้ยมึงไปขอถ่ายรูปเข้ามาเมื่อกี้ไล่เลย
เฮ้ยดีมาก
ไปเพื่อน
เหนียวมากเลย
นี่ผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีปัญหากันอีกเวลาลูกเขาย้อยมาถ้ากระโดดนี้ฟาวนะ
ห้ามบล็อกนะครับ
ห้ามบล็อกคือว่ารับอย่างนี้ได้รับอย่างนี้ได้แต่ถ้าโดดเนี้ยฟาวเลยเดี๋ยวเถียงกันอีกถ้างี้ไปฟาวถ้ามองเนี้ยได้
บล็อกครับ เขาตามตะกร้อพี่แต่ถ้าเขาไม่ตามพี่จะโดดสับก็พี่
ครับถ้าไม่บอกผมไม่เข้าใจเลย
กติกามาจากฮอลแลนด์
6 8
เอานั่นเหยียบไม่เขาเหยียบคอก็หลุดไปคนนึงแล้วไง
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไปเตะเป็นทีมเขาเดี๋ยวเขางง
เฮ้ยหลุดเข้าป่าแล้วโอ้ยยังกินได้อีกไอ้เมื่อกี้เราตีเนื้อมือเฟี้ยงมา
ได้ไม่เสีย
ลูกพื้น
ว่าเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ติดเสา
7 8
เขาเห็นหลุมแล้วอ่ะ เรารีบอุดหลุมเลยนะ
รีบปิดหลุมเลยนะใครเป็นคนพูดว่าดีวะ
อุ้ยอุ้ยทางไหนเห็น
ให้อีก200
เอ้ยเอาสอง20 บาทก็เอาเถอะ
จากตะโง่พอแล้ว
ผมยังเปิดลูกยังไม่ได้สักลูกเลย
ให้200ไหมมาเลยเปิดให้ผมวิ่งเนี่ยให้200
ถามตัวตีก่อน
เอาเล่นไม่เป็นอีกเปิดลูกเดียว
เราต้องไล่กันเลยนะ
ติดหัว
เออเสิร์ฟหน่อยเด็กเขียว
โอ้โห มุมนี้ถ่ายดีดี
แล้ว
ติดหัว
โอ้ตายที่เล็กตาย
ถามมาพอท่านเดี๋ยวว่าว่างานนะ
ล้อมทำไมวะ
ถามมาพอท่านเดี๋ยวว่า
ล้อมนี่เจมันไม่ข้ามดิ
เราอย่าไปกลัวดิทีมชาติก็คนเว้ย
แหมเชียวหน้าออกตาแล้วเกินนะ
เออ
เนี่ยทีมชาติ
พี่ต้องยกสิเด็ดดีดิเออ
ลืมท่วงไหม ป๋า
ผมบีบอยู่นี่เนาะ บีบเพื่ออะไร เราบีบ
นะเกี่ยวนะเกี่ยวนะ เกี่ยวนะบอกแล้วเกี่ยวนะบอกแล้ว
เออพี่เบ๊กฆ่าเลย
เออน้ำเกมเรายังไม่ออกเลย
แพ้แล้ว
เฮ้ยเอาจริงแล้วนะ
แพ้บารมีเหรอ
น่าเห็นว่าพี่เบ๊กมาเขากลัวเลยเห็นว่า
เขาทีมชาติเราทีมโลก
แชมป์โลก
เราต้องบอกว่าเรามาจากแชมป์โลก
นี่แหละนร
ดีกรีมันจะได้ต่างกัน ช่างเป็นไปได้ โอ้ยเชี่ยจังไหนกับคือเก่าเมีย เอาละให้เพิ่นแหน่ เอออย่าเฝ้าไปเออนั่นแหละนี่แหละก็เรียกน้ำใจนักกีฬา
วันนี้พี่ก็แกะเนตไปนอนด้วยแล้วกันเนาะ
พี่เบ๊กก็กล้าเสิร์ฟกวนๆเลย
เสียหนึ่งเข้าได้สอง
จัดไปเพื่อน จัดไป
แซนแบ็กสตี้ตีเลยเป๊ะเป๊ะปัน
กี่นาทีแล้วเนี่ย
8เอง
เอาละ10 นาทีพอ
โห เดี๋ยวก็จบแล้ว เนี่ยตัวเต็ง
เออโชว์เขียวหน่อย เออจะมารับยังไงเนี่ย
ของจริง
อยากเกี่ยวสักเกมนึงเนี่ย
จัดเลย แลกเขียวกันไหมแลกเขียวกันไหม แลกเขียวไหม
เอาให้เขียวผมกันได้ไง
เอาลงมานี่เขียวแต่คำพูดอย่างเดียวเลยนะเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเนี่ย
ช่วยอะไรเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อนนะ
แลกเขียวกันไหม
เลยจริงเลย
ไม่ใช่คนนี้เขาเป็นนักตะกร้ออารมณ์ดีไง
สบายใจ
ไม่ช่วยอะไรเขาเลย
ไม่ช่วยเข้าหัวสบายใจแล้วเข้าขาเนี่ยไม่ช่วยไหน
พี่ช่วยอะไรเขาบ้างเนี่ยเดี๋ยวพวกผมมีแต่ใส่เขาเนี่ยว่า
คันไปตัดสกินเฮดกาเตะตะกร้อปะ
เฮ้ยเขียวนรก เฮ้ยพี่เบกมาแล้ว
อย่ามึงล้มอย่ามึงล้มรับอีกลูกก่อน
เฮ้ยจัดหนักพี่เบก
เอาให้กำลังใจของเราหน่อย พื้นกับพื้นครับ
เก่งกว่าทีมชาติอีกเก่งกว่า
ทีมชาติบอกแล้วนี่ไงทีมโลก
ทีมชาติทีมซอย
2 5ทีมชาติคุณมองตาไม่ดีไปมองนั่น
ไม่มามองตาได้ไงวะมามอง
ไอ้แมวมองมันตาเหลวันนั้นอ่ะ
โอ้โหนี่ไง พี่เบก
ปาด อันนี้ซันแบ็กนรกอันนั้นปาดนรก
นี่ทีมโลกทีมโลก
อันนั้นปาดนะไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนซันแบ็ก
โอ้พี่วัดเครียดเลย
แก้วได้ขอหน่อยขอหน่อย
ออกอย่างเดียว
เจ๊ขวดแล้วเนี่ย สั่งจังเลยผมกี่ขวดแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่มันจำเลยเว้ย ต้องโทรเรียกแมคโคร
จริงแล้ว
สองฝั่งไงเอาจริงกันแล้ว
เว้นหมอมันเตะบ่สูงเนี่ยพี่มันเสียขา
มือนะไม่ปาดเนี่ย
มันไม่โดนหรอก
อ้าวพี่เบก
โอ้ย ไม่ปาดไปเตะได้ไง
เขียวไปเตะทำไมวะ
เอาไม้ตัวนะ
คนถนัดลุย
รู้อะไรไม่สู้รู้สึก
ผมทำแดกอย่างเดียวแกข้ามเขียวอย่างเดียว ไม่ไหวแล้ว
ซื้ออะไรล่ะ
ถ้าเขียวใส่กันพอได้
เกือบติดเห็นป่ะ
เขียวอย่างเดียวเหรอ อยากลองอ่ะ
และเขียวกันพี่เบกและเขียวกับวัดไหม
3
พี่เบกรับโจทย์ไม่ทัน พี่เบกจัดหนัก
ทางนั้นเขาเล่นลูกแรงเขาเล่นเบสิกจ้ะ
เขาเล่นเหลี่ยม
เหลี่ยมจะดีเหมือนตองสิชัย
ขนมปัง
บ่ขาม
เฮ้ย ยอดแล้วจ้าทางหัวเลยผม
วาวแล้วทางนู้นขาหักเอ้ยแขนหัก
มีกำลังเตะ
โอ้ต้องทำใจด้วยครับสนามตู้ข่อยมีหอนมาตูม
ในสนามเดิมพัน
สนามเดิมพันดูเลยคลื่นเห็นไหมเป็นคลื่นเลย
ฝนตกในน้ำท่วม
มันขาดงบประมาณไง
เฮ้ย
แลนทั้งหนึ่งแลนเยอะ
ได้ไหม
ขาผิด
สองข้ามไปเขียวกัน ผมต้องมีคู่
อย่าเพิ่งดิเพิ่งไปกวนสมาธินักกีฬาดิ
ถ้าคนเดียวผมไม่สู้
5 9
อย่าเพิ่ง
วัด
ไปแม่
ลืมตัว ว่าจะโง่น่ะ ยังไม่ชนะเลยนะ
ยังไม่ชนะ
แป้งแหลงโอ้ย
ทางนู้นเล็งที่แตกที่แตนนั่นน่ะ
โอ้โห เกือบแตก
เกือบแตก
โอ้โหนรกมาเยือนแล้วศูนย์แล้ว พี่เบกโชว์หน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้ไม่โชว์
หัวยังหัวยัง
ยันไม่ลงหัวอะไร
ขอ5 แต้มได้ไหม
เท่าไหร่ละ
6-0เอ้ย
แก้ได้แก้ได้นะ
คนเดียวไปเลยเราไม่ช่วยเปิดหรอก
โอ้ย
ออกเด้อเลยมาแทนออกเด้อ
เดียวเลยได้ไหม
เออโน็ตคนเดียวเลยยืนคนเดียวเลยขอแก้หน่อย แก้ขอแก้หน่อย
ไม่ประโยชน์เลยยืนคนเดียวโน็ตบอกวิ่งไม่ทัน
ผมก็เล่นไม่ได้
ยืนคนเดียวขอแก้ขอแก้ แก้ให้กันไปกันมา
ให้ผมคิดก่อน เพราะว่า ตอนแรกที่เสือกินมันเสือกินมัดง่ายเลยไง
โอ้ยรู้แต่พื้นนี่
มันฟุกเฉยๆมั้ง